เจ๊มดแดง 16 เมษายน 2568 วันนี้ขาย short เฉพาะหุ้นในกลุ่มเซ็ต100 ตามเกณฑ์ Uptake วันนี้นักลงทุนขาย short ได้ เฉพาะหุ้นในกลุ่มเซ็ต100 คงต้องเป็นไปตามเกณฑ์ Uptake คือให้ใช้ราคาที่สูงกว่าราคาซื้อขายครั้งสุดท้าย กลุ่ม HFT จำกัดอยู่เพียงเฉพาะหุ้นในกลุ่มเซ็ต100 และคงมาตรการ Minimum Resting Time MRT เพื่อป้องกันการใส่ถอนคำสั่งซื้อขายที่รวดเร็วเกินไปอีกด้วยลุย ตลาดไฟเขียว NWR ซื้อขาย 18 เมษายน ถึง 19 พฤษภาคม นี้บน Cash Balance ตลาดหลักทรัพย์ เปิดให้ซื้อขายหลักทรัพย์ NWR ระหว่างวันที่ 18 เมษายน 68 ถึง 19 พฤษภาคม 68 โดยให้ซื้อด้วยบัญชี Cash Balance ก่อนที่จะ SP วันที่ 20 พฤษภาคมนี้ และขอให้ผู้ถือหุ้นและผู้ลงทุนใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายหลักทรัพย์ และโปรดศึกษาข้อมูลของ NWR โดยละเอียด GTV ยุติลงทุนธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในสปป.ลาว GTV ยุติการลงทุนในธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมมีหนี้สินไม่เกินกว่า 494.49 ล้านบาท งานนี้กลุ่มบริษัทมีเงินสดและมีสินทรัพย์สภาพคล่องสูง เพียงพอชำระหนี้สินได้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com